นั้นแบบจะจะเป็นยังไงคะเหมือนแบบจะจะมีแบบมีนับมีน็อกมีแบบใครชนะอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มีนับมีมีนับอะมีแน่ครับ มีน็อกแน่นอนครับ
โอเค
เอาอีกแล้วก้องธรณีลั่นมีนับมีน็อกแน่นอนผมซ้อมมาอย่างหนักเพื่อจะมาเจอซูเปอร์เล็กโอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดด้วยเรื่องก้องธรณีลั่นนะครับว่ามีนับมีน็อกแน่นอนนะครับก็คือพูดได้อย่างแบบมั่นใจมากๆนะครับเพราะว่าด้วยการพูดเสร็จแล้วก็ยิ้มนะครับมันก็สื่อถึงความมั่นใจว่าเขามั่นใจมากๆในการจะนับจะน็อกซูเปอร์เล็กคนที่ไม่เคยโดนน็อกมาก่อนโอ้โหเรียกได้ว่าคลิปนี้ก็เป็นไวรัลขึ้นมาใน TikTok และก็ Facebook เป็นอย่างมากเลยนะครับที่ก้องธรณีให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับเพราะว่าส่วนมากคนที่สัมภาษณ์แบบนั้นใส่ซูเปอร์เล็กก็ยังไม่รอดแม้แต่รายเดียวนะครับหรือว่าก้องธรณีจะเป็นรายแรกที่สามารถก้าวก้าวข้ามผ่านซูเปอร์เล็กไปได้นะครับคนที่นักมวยหมู่มากมองว่าเป็นทางผ่านแต่เขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือทางตันนะครับไม่ว่าทาเกียคาริลอฟบอกว่าเออจะเขาเป็นจะให้เขาเป็นทางผ่านและจะไปเจอกับรถถังนี่นะครับพี่ซูเปอร์เล็กก็จัดให้และก็ทาเครุก็เหมือนกันนะครับมองซูเปอร์เล็กเป็นแค่ทางผ่านแต่มาเจอกันจริงๆก็คือทางตันอีกเช่นเดิมเช่นเคยก้องธรณีก็ให้สัมภาษณ์ว่าเออคนที่น่ากลัวที่สุดคือรถถังนะครับเขาก็อาจจะมองว่าซูเปอร์เล็กยังเป็นรองรถถังนะครับแต่ก็มาดูกันวันชกจริงนะครับว่าเขาจะเป็นทางผ่านหรือทางตันให้ก้องธรณีและในไฟท์ที่จะเจอกับซูเปอร์เล็กนี้นะครับเขาก็เรทเปิดที่ สามหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของก้องธรณีที่เป็นรองถึงขนาดนั้นนะครับตอนนี้ก็ให้ทำให้รู้สึกถึงความห่างชั้นนะครับของเขานะเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้น ONE ใหญ่มาไฟท์แรกก็มาเจอกับของแข็งเลยนะครับมาเจอกับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าคล้ายๆแบบนาบิลมาเจอกับซูเปอร์เล็กนะครับไฟท์แรกประมาณนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นไฟท์ใน ONE ใหญ่นะครับแต่คนที่ก้าวข้ามขึ้นมาใน ONE ใหญ่ก็ไม่ใช่หมูแน่นอนนะครับก้องธรณีก็ไม่ใช่หมูแน่นอนดูจากไฟท์การชกของแต่ละคนนะครับดูเหมือนนิ่งๆโดนก็เยอะนะครับแต่กรามนี่ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับถึงโดนเขาก็ฟื้นเร็วมากเลยร่างกายนี่โคตรดีไฟท์นี้ก็อาจจะเป็นงานยากของซูเปอร์เล็กเช่นกันนะครับและก็เป็นงานยากให้ก้องธรณีเหมือนกันนะครับทั้งสองคนเพราะว่าแบบเป็นมวยไทยด้วยกันนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะอ่านทางกันได้ง่ายกว่าเจอกับนักมวยต่างประเทศนะครับนักมวยต่างประเทศก็คือจะเข้าไปรัวหมัดเลยนะครับมันก็เดาทางค่อนข้างง่ายนะครับไม่เหมือนกับนักมวยไทยนะครับบางทีก็เตะไปก็ยกบังเตะไปก็บล็อกหมัดสับเข่าแทงเข่าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ก็มาดูกันวันชกนะครับว่าก้องธรณีจะไหวกับซุปเปอร์เล็กไหมนะครับ ข้อที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กอาจจะสับสนหน่อยนะครับ ก็คือก้องธรณีเป็นมวยที่สองการ์ดนะครับ บางทีเดินอยู่ดีๆก็เอาการ์ดซ้ายขึ้นมาเดินอยู่ดีๆก็เอาการ์ดขวาแล้วมาเตะซ้ายการ์ดซ้ายแล้วมาเตะขวานะครับเขาก็เตะได้สองข้างนะครับ ถึงแม้จะเป็นมวยที่ถนัดซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะทำให้ซุปเปอร์เล็กสับสนก็เป็นได้นะครับ แต่นะครับซุปเปอร์เล็กก็เคยให้สัมภาษณ์ตอนที่ต่อยกับทาเครุนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนการ์ดเมื่อไหร่เขาจะเจ็บขาทั้งสองข้างทันทีนี่นะครับ ดูมาดูกันว่าซุปเปอร์เล็กจะใช้แผนนี้กับก้องธรณีหรือไม่นะครับ ก็คือเจาะยางนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนการ์ดมาก็เตะขาใหม่ไปทันทีนะครับ ก็จะเจ็บสองข้างเลยนะครับ แต่มันก็น่าแปลกนะครับ ถึงแม้ซุปเปอร์เล็กจะเป็นแชมป์ลงแชมป์โลกอะไร แต่คนที่มาเจอกับซุปเปอร์เล็กสวนมาก็มองเขาเป็นทางผ่านก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดเนียลแดเนียลก็มองเป็นทางผ่านให้เจอกับรถถังประมาณนี้นะครับ ก็สี่ห้าคนนี้ก็มองเป็นทางผ่านหมดเลยนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในไฟต์นี้ก็คือในวันนั้นมันจะเป็นวันของใคร หรือว่าจะเป็นวันที่ซุปเปอร์เล็กโดนน็อกครั้งแรก หรือจะเป็นวันที่ก้องธรณีไปเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่มีทางชนะ เขาจะช็อกโลกหรือโลกจะช็อกเขาก็มาดูกันวันที่ ยี่สิบแปด กันนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ รอติดตามคลิปต่อไปกันด้วย